ดีจังเลยนะ ที่ได้ มาอยู่กับใครสักคน แล้วนั่งเหม่อลอยแบบนี้นะ เหมือนว่าฉันไม่เคยทำแบบนี้มาก่อน ใช่ ปกติฉันคิดว่า ชอบอยู่คนเดียวมาตลอดนะ
พอได้มานั่งเหม่อครูก็สบายใจไปด้วย ถ้าได้ทำแบบนี้บ่อยๆ ก็คงจะดีนะ
จริงเหรอ <laughs> เขายังชั่วนะ ที่คุณครูชอบทำแบบนี้ด้วยนะ มันดีอยู่แล้วล่ะ ที่ได้มาอยู่เงียบๆแบบนี้นะ อ๋อ แต่ใช่ว่าฉันจะไม่ชอบเวลาปกติหรอกนะ อ่า ถ้าเป็นครูแล้วก็น่าจะเข้าใจนะ <sighs> คือว่านะ ช่วยอยู่ด้วยกัน อีกสักนิด อีกนิดนึงเถอะนะ